ไปดูโดรนนะไปซื้อมันจะไปซื้อข้าวมาสองกล่องนะ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ ส่งข้าว
กดซับให้ด้วยน้องๆหนูๆ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชนที่มีอายุต่ำกว่า สิบสาม ปี ซึ่งทำให้เกิดพฤติกรรมลอกเลียนแบบได้เด็กๆกลุ่มนี้ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่เช่นพ่อและแม่เป็นต้น
โอ้ยหิวข้าวจังเลยเว้ย โอ้ย โอ้ยหิวข้าวเว้ย อ้าว สวัสดีครับทุกคน พบกับผมอีกแล้วนะครับแล้วแต่ตู่นะครับทุกคน วันนี้นะครับนอนอยู่นอนอยู่ตื่นขึ้นมาก็อยากกินเลยครับทุกคน วันนี้นะครับก็เลยจะใช้เจ้า robot นะครับไปดูโดรนให้หน่อยนะครับคืออยากใช้โดรนนะครับทุกคน คือช่วงนี้แบบมันแบบว่าสบายจัดอะทุกคน ก็เลยแบบว่าจะใช้โดรนไปเนี่ยเอาข้าวกล่องมาให้กินหน่อยอะไรเงี้ยแล้วจะให้เจ้า robot เนี่ยไปประกอบให้แล้วก็ไปดูให้ทุกคนมันทุกคนนะว่ามันจะเป็นยังไงนะ robot มานี่ ครับเจ้านาย ไปซื้อ ไปดูโดรนนะไปซื้อ มันจะไปซื้อข้าวมาสองกล่องนะ ใจไหม ไป ไปประกอบโดรนให้เรียบร้อยนะแล้วก็ เอามาให้กินด้วย ไป อ้าว แล้วเป็นยังไงโรบอท ทำได้เปล่า มามามาเดี๋ยวทำให้มา เอาละครับทุกคน เราก็จะประกอบโดรนกันนะครับอุปกรณ์เราก็มี เชือก ตัวบังคับ ไก กาวสองหน้า ขอ แล้วก็ที่สำคัญก็คือโดรนนะครับ ประกอบก่อนนะครับ ครับทุกคนตอนนี้เราก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้เข้าไป ซื้อ อ่า ข้าวนะครับทุกคน ตอนนี้เขาบินอยู่เหนือเรานิดเดียวนะครับ อ่ะโอเค ตอนนี้เขาอยู่ตรงนี้เราแล้วนะครับทุกคน นะครับ เดี๋ยวเราจะให้เขาไปซื้อข้าวนะครับทุกคน ดูสิว่า เขาจะได้อะไรมานะครับทุกคน อ่า ตอนนี้เราก็ไปกันเลย ส่วนผม นอนสั่งอยู่บ้านก็พอแล้วจ้ะ เอาละทุกคนตอนนี้เราก็จะสั่งรถวัด ไปดูโดรนหน่อยไปเดี๋ยว นะแค่ไปดูอย่างเดียวนะ จริงๆมันก็ใช้ได้อยู่เลยแหละแต่ว่าไปดูอะนะเพื่อความปลอดภัยนิดนึงนะนู่นไปกำลังบินขึ้นไปแล้วไป ครับเจ้านาย ไปเดี๋ยวนี้เลยครับผม เลย
The home point has been updated. Please check it on the map.
ขึ้นไปแล้วนะครับ ไหนร้านค้าอยู่ไหน ขึ้นไปอีกหน่อยขึ้นไปอีกหน่อย ร้านค้าอยู่ตรงนู้นนะครับทุกคน ไปเลย นะครับไปเลย ตามทางไปเลยครับ โอเคใกล้ถึงแล้ว ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน
S D card is full.
เรามาแล้วครับ จอดแล้วนะครับตา ใส่โดรนให้หน่อย
Landing.
โดรนมารับอาหารแล้ว ส่งเข้า เออ ไปแล้วทุกคนไปแล้วครับ
Take off.
ไปแล้วครับทุกคน กลับบ้านแล้วไปแล้วไปแล้วโน่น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  มาแล้วทุกคนมาได้แล้วครับ มาเลยปลอดภัยทุกคนเย้ โอ้ฮะ ได้ข้าวกล่องแล้วทุกคนเป็นไงบ้างนะ โอ้ยยังอยู่ดีครบไหมเนี่ย เอ้ย เก็บไป เก็บเจ้าโดรนไว้นี่ก่อนนะครับทุกคน โอ้สุดยอดสุดยอดเลย เก่งจริงๆอ่ะลูกรักของพ่อนี่ไหม ไปให้ เจ้านายดีกว่า เอาละครับทุกคนเราก็ส่งเจ้าตัวโดรนกับเจ้า robot ไปแล้วนะครับตอนนี้เราก็ รอครับทุกคนรอแป๊บหนึ่งนะครับทุกคนนะ รอสักครู่เดี๋ยวก็มาแล้วมั้ง เจ้านายครับได้ข้าวมาแล้วครับมาเอากับข้าวมาให้ข้ากินหน่อยดิ เฮ้ยดูผลงานเจ้าสิ ว้าวทุกคนดูนี่สิ อ่า ว้าได้ดังใจจริงๆนะครับกะเพราไก่กุ้งปลา ปลาหมึกนะครับ เฮ้ยเอาละทุกคน ไอ้เจ้า robot นี่มันใช้ได้จริงๆนะอืมเดี๋ยวดูสิดูสิ เจ้าโดรนนี่มันใช้ได้จริงๆแม่งไปด้วยกันได้จริงนะ อืมอร่อยอ่ะ อืม คราวหน้าเนี่ยไอ้โดรนไอ้ robot มึงไปบินไปเชียงใหม่เลยนะไปซื้อมาให้กินเลยนะเชียงใหม่เลยนะ สำหรับแค่นี้ก่อนนะครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับผม อย่างเงี้ย กินข้าวก่อนบ๊ายบายกินข้าว อืมมันก็เก่งเถอะวะ robot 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 ไปฝึกมาจะใช่ อืมสุดยอด ใช่อยู่ในจอเนี่ย โอ้ คนนี้มันก็เก่งแม่มด้วย อืม